ไป ครบทีมบอครบทีมบอ เช็คกันหน่อย เอา ย่างป่านหูทางเนาะข้างหน้านะ เออเออเออ เอาไปจักโล
เอาหน่อยเดียว
โอ้ย
กินเบิดให้กินให้เบิดแต่
ป่านั่นแหละว่าจองไว้เพิ่นวะ
จองไว้
เว้ยกูละเพี้ยก็คนจองบักม่วง อัน หมด เออ ก็บ่ว่าดอกว่าจองไว้แต่ยางมาพุ่นนะบักม่วงนะ อันเพิ่นมาจองไว้หนนะบักม่วงก็เลยว่าเพิ่นสิไปเอาจัก3-4 โล ถามแล้วว่าหน่วยหนึ่ง
โอ้ยแต่หน่วยเดียวก็แบกนักมานี่
ยังไว้ไว้ขี้คุ ตะมุตะมิ เห็นไหมผีนะเห็นไหมผี ฮาโลวีนนะคะ ผีใหญ่ ขวัญนั่นน่ะมันยืนรอหนูอยู่ Monster ฮะ
วันไหนอะฮาโลวีน
31ที่เหรอ ลอยกระทงวันที่3นะลูกวันศุกร์
ป้าดูแล้วเหรอ
ดูแล้วดูแล้วดูแล้ว ถึงจังหวัดแล้วนะคะ ขากลับนะคะ
เช็คหน่อยนะเช็คหน่อยนะเช็คทุกอย่างเลยนะคะเช็คทุกอย่าง เดี๋ยวถ้าไปบ้านไอ้ หนุย เออถ้าไปบ้านไอ้นุ้ยบอกก่อนล่วงหน้านะ เดี๋ยว มีอาหารเซอร์ไพรส์แต่ต้องบอกล่วงหน้านะ โอเค เดี๋ยวถึงจังหวัดแล้วนะคะ เดี๋ยวกลุ่มหนึ่งจะลงนะคะ ขอให้ค้าขายเจริญเจริญเด้อ
เดี๋ยวพี่ลงไปหาไม่เจอ